ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปการสอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับการใช้งานเครื่อง Victoria นะครับ ตัวนี้จะเป็น VICTORIA VA388 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เบื้องต้นหน้าจอก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นแบบว่าหมุนเนาะ volume ตรงนี้นะครับ ถ้าเลื่อนมาตรงบริเวณ เป็นสีขาวตรงทางด้านไอคอนนะครับ ที่ Home เนี่ยก็กดตรงนี้นะฮะ จะเป็นการตกลงนะครับ นี่นะฮะ หน้าจอปกติของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ขออนุญาตเปิดแฟลชแป๊บนึงนะครับ โอเค จะประมาณนี้นะครับ โอเค จะมีวันเดือนปีนะครับขอไปครับวัน เดือนนะครับ เวลาแล้วก็ อุณหภูมินะครับ ที่หัวชงนะฮะ เป็นเซลเซียสนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเวลาถ้าเกิดเรากดนะครับ ตอนชงก็จะโชว์เวลาเป็น วินาทีที่เราเห็นนะครับสำหรับตัวหน้าจอ display เนาะ อันนี้ก็จะเป็น steam boiler นะครับ ความร้อนใน boiler เนาะอันนี้ประมาณ 1.1 บาร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกเมนูเนาะให้เราหมุนตรง volume นะครับ เข้าไป นี่ให้เป็นสีขาวนะเพื่อที่เข้าเมนูนะครับ โอเค ขออนุญาตลบแฟลชแป๊บนึงนะฮะ โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันสักพักก่อนหนึ่งก่อนนะครับ นี่นะฮะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว หน้าจอนะครับ บริเวณหัวกรุ๊ปนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่1นะครับเหนือปุ่ม Coffee นะฮะ นี่ครับ เครื่องตัวนี้จะตั้งน้ำได้2ปุ่มนะครับ คือปุ่มนี้ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่2ปุ่มที่3นี่จะเป็นปุ่มแมนนวลนะครับ หรือว่าปุ่มไหลยาวนะครับ ปุ่มนี้เราต้องกดหยุดเองนะครับ นี่นะฮะ แต่ถ้าเป็นปุ่มที่1กับปุ่มที่2เนี่ย ปุ่มเอสเปรสโซ่และปุ่ม Coffee เนี่ยเราต้องกดหยุดเองนะครับ นี่นะครับ ปุ่ม2ปุ่มนี้สามารถตั้งน้ำได้นะครับ นี่นะครับ ซึ่ง ทั้งสองหัวการทำงานเหมือนกันนะครับ ปุ่ม manual ปุ่มที่1ปุ่มที่2นะ ก็คือปุ่ม เอสเปรสโซ่และปุ่ม Coffee นะครับอันนี้คือหน้าจอของปุ่มที่2หัวกรุ๊ปที่2นะครับ โอเค สังเกตได้ว่าตอนเรากดเนี่ย มันจะโชว์เวลาค้างไว้นะครับ เพราะอันนี้ผมเปิด ให้โชว์เวลาค้างนะ ตรง <coughs> ขออภัยครับ ตรงหน้าจอนะ แล้วก็ ตรงหัวกรุ๊ปนะครับ 7 วิเท่ากันนะครับ มันสามารถเลือกได้นะครับว่าจะโชว์เวลาค้าง หรือว่าจะเป็นโชว์แป๊บเดียวแล้วก็เวลาหายไปนะครับ นี่นะครับ โอเค ต่อมาครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มกดการทำงานของน้ำร้อนนะครับ ซึ่งน้ำร้อนสามารถตั้งได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูโปรแกรมการตั้งนะครับ เกจบริเวณนี้ก็คือเกจแรงดันนะครับ ของปั๊มเนาะเวลากดใช้งานนะครับผมจะกดดูนะฮะ นี่นะครับก็ประมาณ 9 บาร์นะครับ อันนี้กดแค่กรุ๊ปเดียวนะครับ โอเค กดหยุดก็ ประมาณ 3 หรือ 4 บาร์ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับแรงดันน้ำที่เราต่อเข้าเครื่องนะครับ นี่จะเป็นก้าน steam ซ้ายขวาโอเค เดี๋ยวดูใต้เครื่องกันสักครู่นะครับ ใต้เครื่องตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับของตัวเครื่องเวลาเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดปิดตรงนี้ด้วยนะครับ นี่น้ำทิ้งนะครับน้ำดีโอเค เดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมกันนะครับ เลื่อน volume มาที่เมนูนะครับ เมนูแรกของเขานี่จะเป็น language นะครับหรือว่าภาษาเนาะ เราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษนะครับจะมีอิตาลีฝรั่งเศสเยอรมันแล้วก็สเปนนะครับเลือกไปอังกฤษนะฮะ ต่อมาครับโปรแกรมโดสนะก็คือโปรแกรมการตั้งน้ำอย่างที่ผมบอกนะครับกดเข้าไป เสร็จแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมให้เราเลือกหมุน volume นะครับ ให้ไอคอนด้านหลังเนี่ยพื้นหลังเป็นสีขาวนะแสดงว่าเรากำลังเลือกที่จะเข้าโปรแกรมนี้อยู่นะครับแล้วกด volume อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็หมุน volume ไปครับโปรแกรมโดสนะฮะ โอเค ทีนี้หน้าจอมันจะบอกว่า select dose นะครับก็คือมันให้เราตั้ง น้ำโดสที่เราต้องการนะครับสังเกตที่ไฟนะครับทั้งหัวที่1หัวที่2จะกระพริบปุ่มที่1กับปุ่มที่2เหมือนกันนะยกเว้นปุ่ม manual นะครับเพราะปุ่ม manual เราตั้งน้ำไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ กดเสร็จนะครับ ประมาณนี้เนาะ กดเข้ามานะครับ เราจะเพิ่ม ปริมาณน้ำจากการหมุน volume ก็ได้นะครับ สมมุติว่า40นะฮะ อันนี้เราสามารถหมุนได้จากตัว volume นะครับสมมุติว่า40 cc นะครับแล้วก็หมุนเพิ่มได้นะครับหมุนลดนะครับตรง volume นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราได้ cc ที่ต้องการแล้วก็กดปุ่ม volume ครับเข้าไป หลังจากนั้นมันจะเข้ามาที่โปรแกรมโดสเหมือนเดิมให้เรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาตั้งปุ่มที่2ของกรุ๊ปที่1นะครับ ปุ่มที่2กรุ๊ปที่1เนี่ยเดิมๆเขาที่49นะครับ ลดมา45เรียบร้อยครับ แล้วลองดูซิว่าที่เราตั้งเขาจำหรือเปล่านะครับกดเข้าไป45นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมาเช็คปุ่มที่1ของกลุ่มที่1นะครับ40นะครับโอเค ทีนี้เราอยากจะรู้ว่า สามารถ Copy Dose จากกลุ่มที่1มากลุ่มที่2ได้หรือเปล่านะครับสมมติในกรณีที่ เราจะ Copy นะครับจากหัวที่1ให้มาเหมือนกับหัวที่ให้มาอยู่ตรงนี้นะครับหัวที่2นะก็คือ Copy จากหัวที่1มาอยู่หัวที่2นะครับ เราทำได้โดยการนะครับ นี่นะครับ หมุนมาที่ dose transfer นะครับ กดเข้าไป หลังจากนั้นให้เราเลือกหัวกรุ๊ปนะครับ ที่เราต้องการจะ Copy ไปวางกรุ๊ปที่2นะครับ ก็หมุน volume ไปเหมือนกันนะครับ ให้เป็นกรุ๊ปที่1เนาะพื้นหลังสีขาวนะครับ แล้วกดตกลง หลังจากนั้นก็กดตกลงอีกครั้งหนึ่งครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะว่า ตัวกรุ๊ปที่2ทั้งปุ่ม1ปุ่ม2เนี่ย ปริมาณมันจะเท่ากับกรุ๊ปที่1ปุ่ม1ปุ่ม2หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เรามาดูซิว่าปุ่มที่1 40 cc นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดู ปุ่มที่1ของกรุ๊ปที่2ครับ 40 cc เหมือนกันนะครับ อันนี้ auto focus อาจจะช้าหน่อยขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยเนาะ ลองดูนี้คันนะครับ ปุ่มที่2ของกรุ๊ปที่1นะครับ 45 นะครับ กดปุ่ม volume ครับ กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมาเช็คปุ่มที่2ของกรุ๊ปที่2นะครับ 45 เหมือนกันนะตรงกันนะครับ อันนี้การ copy dose นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการตั้งแยกนะครับ ไม่ให้มัน copy ก็คือเราตั้งหัวใครหัวมันทำแบบเมื่อกี้นะครับ แค่ตั้งปุ่มนี้เสร็จแล้ว ก็มาตั้งหัวนี้ต่อนะครับ โอเค แต่ถ้าเกิดเราอยากคืนค่า standard dose นะครับ สมมุติเราตั้งน้ำไปแล้ว เราอยากคืนค่า standard dose ที่มาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราดูซิว่า standard dose ของเครื่องนะครับ ปกติอยู่ที่กี่ซีซีนะครับ นี่นะฮะ มันสามารถตั้ง standard dose ได้ทั้ง 2 หัวนะครับ ก็คือเราจะเลือก standard dose ให้เป็นกรุ๊ปที่ 1 ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นกรุ๊ปที่ 2 ก็ได้นะครับ อันนี้ ผมจะลองตั้ง standard dose เป็นกรุ๊ปที่ 1 นะครับ กดเข้าไปนะ ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า standard dose เดิมๆของเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ไปเช็คโดยการที่หมุน volume ไปที่โปรแกรมโดสนะครับ เลือกมาที่โปรแกรมโดสอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กด กรุ๊ปที่ 1 ปุ่มที่ 1 นะครับ สังเกตได้ว่า standard dose กรุ๊ปที่ 1 ปุ่มที่ 1 เนี่ย 40 cc นะครับ แล้วมาดูปุ่มที่ 2 กันนะครับ ปุ่มที่ 2 นะ อยู่ที่ 50 cc นะครับ เมื่อกี้เรา standard dose เฉพาะกรุ๊ปที่ 1 เนาะ ส่วนกรุ๊ปที่ 2 เราไม่ได้ตั้งนะครับอาจจะลองเข้าไปดูนะว่ายังอยู่ค่าเดิมหรือเปล่านะครับ นี่นะให้พื้นหลังเป็นสีขาวนะครับ เลือกนะฮะกดเข้าไป แล้วก็มากดดูครับ สังเกตได้ว่านี่นะครับ 40 แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ 45 นะครับ ก็คือจะเป็นค่าเดิมนะ เพราะกรุ๊ปนี้เราไม่ได้คืนค่า standard dose นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากคืนก็ทำเหมือนกันนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เมนูต่อไปก็จะเป็นการเซต ทางด้านอุณหภูมิของเครื่องนะครับ ถ้า auto focus ช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เผอิญมันโทรศัพท์ไม่ได้แรงสักเท่าไหร่ นี่กดเข้ามานะครับ อันแรกนะครับ จะเป็น Group Set Point นะ ก็คือความร้อนบริเวณหัวชงนะครับ กดเข้ามาปุ๊บ นี่นะครับ แล้วก็หมุน volume นะครับ เข้ามากรุ๊ปที่ 1 กดเข้าไป อันนี้ก็จะบ่งบอกว่าตอนนี้ ที่หัวชงนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 93.4 นะครับ หมุนเพิ่ม หมุนลดได้นะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ กดเสร็จแล้วก็ ตกลงครับ เพื่อจะไป เล่นกรุ๊ปที่ 2 ต่อนะครับ ก็ตั้งเท่ากันเลยนะครับ 93.4 เหมือนกัน ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็คือกรุ๊ป temperature ก็คืออุณหภูมิณปัจจุบันนะครับ บริเวณหน้าจอนะว่าตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะก็นี่คือประมาณสัก 93.6 93.5 นะ อยู่ที่สวิงประมาณนี้ประมาณ 0.2 0.4 นะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะเป็น 93.6 กับ 93.4 หรือเปล่านะครับ กลับไปที่หน้า home เลยก็ได้นะฮะ ที่ 93.5 กับ 93.3 นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ โอเค ก็คืออุณหภูมิที่แสดงบนหน้าจอนะก็จะโชว์ให้เราดูนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ ก็จะเป็นการเซตอุณหภูมิต่อนะครับ อันนี้ใช้มือจับโทรศัพท์นะ อาจจะมีสั่นๆไปบ้างขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เราตั้งเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไปดูเมนูต่อไปกันนะครับ เมนูต่อมานะครับก็คือ boiler set point ก็คือ boiler ด้านหลังหัวชงนะครับ เราสามารถเซตได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น multi boiler นะครับ มีอุณหภูมิหัวชงด้วยเนาะ อุณหภูมิ coffee boiler แล้วก็ อุณหภูมิของ boiler ใหญ่นะ หรือว่า steam boiler set point นะครับ โอเค กดเข้าไป นี่นะครับ เหมือนกันครับ เหมือนกับกรุ๊ปหัวชงเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้เป็น coffee boiler เนาะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ตั้งไว้ที่ 93 นะครับ เพิ่มหรือลดได้นะครับ แล้วก็หมุนมาที่อันนี้นะ 93 เหมือนกันนะครับ เพิ่มลดได้เหมือนกัน ด้านล่างนี่ก็จะเป็น boiler temperature ที่ณปัจจุบันตรงCoffee boiler ตรงหลังหัวกรุ๊ปนะครับ นี่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อมาเนาะ ต่อมาก็จะเป็น Steam Boiler นะครับ Set Point ก็คือ แรงดันนะครับ 1.10 ตรงนี้นะฮะ ก็คือหน้าจอที่โชว์นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะ ก็คือ boiler ใหญ่นะครับ ที่ใช้สำหรับน้ำร้อน แล้วก็ไอ steam นะครับ นี่นะครับ หมุนเข้ามาเนาะ แล้วก็กดตกลงนะครับ เพิ่มหรือว่าลดได้นะ ก็หลักๆส่วนมากจะตั้งอยู่ที่ประมาณ1ถึง 1.2 บาร์นะครับ ขึ้นอยู่กับเราต้องการความร้อนที่ steam เท่าไหร่นะ แล้วก็ความร้อนของน้ำ ร้อนเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ความพึงพอใจนะ บางทีอยากได้ steam แรง steam เบาก็เพิ่มจากตัวนี้ก็ได้นะครับ โอเค ต่อมาครับ จะเป็นอุณหภูมิของ cup warmer นะ ก็คือตัว สำหรับเปิดตัว warm แก้วนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ 40 นะครับ สามารถเพิ่มหรือลดได้นะครับ นี่นะครับ แต่จริงๆ ความร้อนจาก boiler ที่แผ่ขึ้นมาบริเวณหลังเครื่องก็เพียงพอที่จะทำให้ แก้วที่เราวางด้านหลังเครื่องแห้งได้นะครับ แต่นี่คือมีฟังก์ชันเพิ่มมาให้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะ นี่นะครับ ถ้ากดปุ๊บ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แสดงว่าเราเปิดตัว cup warmer นะทำความร้อนนะครับ หรือจะปิดเลยก็ได้นะครับ ประหยัดไฟนะฮะ ต่อมานะครับ อันนี้ จะเป็น Key and Display Setting นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับ หมุนเข้ามาปุ๊บ จะเจอ F กับ C ก็คือ Fahrenheit กับ Celsius นะครับ กดเข้าไป เขาก็จะถามเราว่านะครับ หมุนเข้ามาปุ๊บ ให้เป็นพื้นสีขาวก่อนนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นให้เราเลือกนะว่าคุณจะเอาหน้าจอโชว์เป็นองศาเซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์นะ ซึ่งเราจะใช้องศาเซลเซียสนะครับ กดเข้าไปเรียบร้อยฮะ แล้วก็ไปที่หน้า เมนูครับ ต่อไป ต่อมาครับ Display นะฮะ ก็คือความสว่างของหน้าจอนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็หมุน volume มาตรงนี้นะฮะ ให้เป็นสีขาวนะครับ กดตกลง ปุ่ม เลขตรงนี้มันจะกระพริบนะครับ สังเกตที่หน้าจอนะครับ เห็นไหมฮะ ไฟหน้าจอมันจะ drop ลง ก็คือความสว่างของหน้าจอ display ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเปิดไป10นะ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของลูกค้าที่จะใช้นะครับ โอเค เมนูต่อมาครับ ของ Key and Display Setting นะครับ ก็คือ Key นะครับ ก็คือปุ่ม ความสว่างนะของปุ่มกดนะครับ หมุน volume มาครับ สีขาวนะฮะ กดเข้าไป เลข 9 จะกระพริบนะครับ สังเกต ตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้นะฮะ ไฟที่ปุ่มกดนะครับ ด้านหลังนะฮะ ถ้าเราเพิ่มสูงสุดจะเป็น 9 นะครับ ต่ำสุดนี่นะครับ ไฟมันจะค่อย drop ลงนะ 1 ก็จะประมาณนี้นะ ไม่ค่อยสว่างนะครับ อันนี้ผมจะเพิ่มให้สูงสุดเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ไปที่เมนูอื่นครับ ตัวนี้ Display Time นะครับ Time out ก็คือเราสามารถตั้งเวลาให้มันโชว์ได้นะว่าตอนเรากดชงแล้วนะครับ จะให้เวลาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ถึงจะหายไปนะ อันนี้ 1 นาทีก็ประมาณสัก 30 วินาทีของบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหน้าจอก็ประมาณ 10 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน กลับมาที่เมนูนะครับ ต่อมาครับ อันนี้นะครับก็คือ เราจะโชว์อุณหภูมิของหัวชงหรือเปล่านะครับ ตรงหน้าจอ ตอนนี้เราเปิดเป็น on อยู่เนาะถ้า on ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่นะครับ โชว์อุณหภูมิเซลเซียส ของกาแฟนะครับหัวชงพวกนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะ ถ้าเกิดเราปิดจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเอาเฉพาะเมนูเบื้องต้นที่จำเป็นต้องใช้นะครับ หมุน volume มาเหมือนเดิมครับให้เป็นสีขาว แล้วก็มาเลือกครับ ให้เป็น off แล้วเรามาดูที่หน้า home ครับ สังเกตได้ว่าอุณหภูมิ ของกาแฟตรงนี้มันจะหายไปแล้วนะครับ 93.4 93.6 ไม่มีแล้วหายไปแล้วนะ ถ้าเกิดเราต้องการก็ไปเปิดนะครับ แต่ส่วนมากเราต้องเปิดอยู่แล้วเนาะ เพื่อจะได้ดูอุณหภูมิของตัวเครื่องนะว่าอุณหภูมิกาแฟเท่าไหร่นะครับ อันนี้ทำให้ดูนะว่าถ้าใครเจอปัญหา อุณหภูมิหน้าจอมันหายไปนะของหัวชงก็มาเปิดตรงนี้ได้นะครับ โอเค ต่อมาครับ อีกเมนูนึงนะก็คือการโชว์ของเวลานะครับ อันนี้ ถ้าเรามาเลือกแบบนี้นะก็คือจะเป็นการโชว์ลักษณะแบบว่า ให้เวลามันค้างอย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับ พอเรากดปุ๊บ เวลาใช้ไปกี่วิมันก็จะโชว์ตรงนี้ค้างกับหน้าจอค้างนะครับ นี่นะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เป็นยังไงจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ สมมุติผมกดปุ่มแมนนวลนะครับ ให้น้ำมาไหลนะ ที่หน้าจอนะครับ กับจอตรงหัวกรุ๊ปก็จะเท่ากันนะครับ กด stop 9 วิ เวลาตรงนี้กับเวลาตรงนี้มันจะไม่หายนะครับ มันจะโชว์เวลาสุดท้ายที่เราใช้ชงกาแฟค้างไว้ตลอดเวลานะครับ ถ้าเราเปิดโหมดเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้มันโชว์นะครับ ให้เราหมุนไปที่ ตัวเมนูนะครับ แล้วก็มาเลือกตรง Key and Display Setting นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ การโชว์เวลานะครับ ให้เรากดปุ่มตกลงตรง Volume นะครับ ตอนแรกให้เลือก Off หรือ On ก่อนนะครับ ถ้า Off ก็คือไม่โชว์เลยนะ แต่ถ้าเลือกเป็น On ปุ๊บ ตรงนี้จะกระพริบนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ persistent เนี่ยจะเป็นการโชว์แบบค้างนะครับ แต่ถ้าหมุนไป จะเป็นแบบ time แล้วก็คือโชว์เป็นเวลาที่เราตั้งนะครับ มี 2 อย่างนะครับผมลองโชว์เป็นเวลานะฮะ เรามาดูที่เมนูนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวก่อนนะครับ ประมาณ1นาทีนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะหายไปเร็วกว่า1นาทีนะครับ จากที่ผมลองดู1นาทีนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กดปุ่มแมนนวลเหมือนเดิมนะครับ แล้วกดหยุดครับ อันนี้เวลาตรงหน้าจอก็6วิ เวลาตรงหัวกรุ๊ปก็6วินะครับ เวลาตรงหน้าจอหายไปแล้วนะครับ มันจะหายไปเร็วกว่า1นาทีนะตรงหน้าจอนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะหายมาหลังจาก หน้าจอประมาณ30วินาทีนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะอยู่ที่เราว่าต้องการให้มันโชว์ค้าง หรือว่าโชว์แล้วหายไปนะครับ เพื่อจะได้กลับมาเป็นตัวไอคอนโลโก้ของเขาแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ จะกลับมาเป็นโลโก้เนาะก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูเมนูต่อไปครับ เมนูต่อมาก็จะเป็น พวก Active Group Row พวกนี้นี่เราจะไม่ได้ใช้นะครับ ก็คือเว้นไว้ก่อนเนาะ เราจะข้ามไปก่อนนี่เราไม่ค่อยได้ใช้นะ Engine Saving นะครับ ต่อมาครับจะเป็นการนับ การชงนะครับ หรือว่า บางครั้งก็จะช่วยเรื่อง maintenance ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดขึ้น maintenance แล้วว่าเข้าไปเพิ่มmaintenance รอบน้ำแล้วยังไม่หายก็สามารถลองมาแก้จากตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ ก็ถ้ามัน auto focus ไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวจับแป๊บนึงนะครับ เริ่มเมื่อยแล้ว <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับ ให้เราหมุน volume มานะครับ อันนี้ก็คือกรุ๊ปที่1นะครับ ปุ่มที่1นะครับ กดไป3ครั้ง แล้วก็ กรุ๊ปที่1ปุ่มที่2กดไป2ครั้งนะครับ แล้วก็อันนี้ ก็คือ continue ก็คือปุ่มนี้กดไป9ครั้งนะของกรุ๊ปที่1นะครับ อันนี้ก็คือกรุ๊ปที่2นะครับ ปุ่มนี้เรายังไม่ค่อยได้กดนะ เพราะผมเพิ่งเคลียร์ไปนะครับ อันนี้กดไป3ครั้งนี้กดไป1ครั้งนะครับ ต่อมาครับ หมุนมาแบบนี้นะ ก็คือ total ทั้งหมดนะครับ ปุ่มที่1นี่เรากดทั้งหมดมาแล้ว14ครั้งนะครับ ปุ่มนี้กด กรุ๊ปที่2เนี่ยกดมาทั้งหมด4ครั้ง อันนี้ก็คือการล้างหัวชงนะ ว่ากรุ๊ปที่1เราล้างหัวชงไปแล้วทั้งหมด160ครั้ง กรุ๊ปที่2ล้างหัวชงไปแล้ว112ครั้งนะครับ ปุ่มตอนนี้ purge นี่ก็คือการกดแล้วเราก็หยุดนะครับ โดยที่เรากดแล้วเราหยุดเองเหมือนกับปุ่มที่เรากดเพื่อไล่ผงกาแฟออกจากกรุ๊ปหัวชงนะครับ มันจะนับแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเรากดประมาณสักกดแล้วก็หยุดเลยประมาณ2วิถึง3วิก็จะนับเป็นปุ่ม purge หรือว่าปุ่มล้างหัวชงนะครับ อันนี้คือการนับการกดน้ำร้อนนะครับเดี๋ยวเรากดให้ดูนะ อันนี้23507นะครับ จะลองกดให้ดูนะฮะ กลับมาที่ home นะครับ23507เนาะ เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับ เหมือนกันนะครับ ทั้ง3ปุ่มถ้าเกิดเรากดแป๊บเดียวแล้วหยุดเนี่ย มันจะจำเป็น purge นะครับ ก็ประมาณนี้นะ2ครั้งนะดู แล้วกลับไปที่เมนูนะครับ23507นะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ22509เนาะเพิ่มมา2ครั้งนะเพราะเราก็กดไป2ครั้งนะครับเมื่อกี้ นี่นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น นับ ที่เรากดนะครับ ปุ่มต่างๆตรงนี้นะฮะ เหมือนกันนะครับ นับเหมือนกัน maintenance ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นรอบในการกดนะครับ cycle ว่าเรากดไปแล้วกี่ครั้งนะพอผมเพิ่งเคลียร์เคาน์เตอร์ไปมาเลยแค่18 ครั้งนะครับ มันจะน้อยกว่าตัว maintenance ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้มันสามารถเคลียร์ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ครับ grand total ก็คือผลรวมทั้งหมดตั้งแต่เราใช้เครื่องมาตรงนี้มันสามารถลบได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีขั้นตอนการลบกันนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะนับ ในการชงใหม่นะว่ากดไปแล้วกี่ครั้งอะไรอย่างนี้นะครับ ให้เลื่อนมาที่หน้านี้นะครับ หลังจากนั้น กดปุ่มล้างหัวชงค้างไว้นะครับ มันจะขึ้นลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็ให้เรากดค้างอีกทีหนึ่งครับ เพื่อเป็นการเคลียร์ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อาจจะต้องหมุนนะฮะขออภัย อ๋อ กดเลือกเข้าไปให้เป็นสีแดงก่อนนะครับ ขออภัย หลังจากนั้นเราก็เลือกได้นะครับว่าจะลบตัวไหนบ้าง นี่ครับ มันจะลบได้ตามที่ช่องสีแดงไปหานะครับ ตรงนี้ลบไม่ได้นะ กดเข้าไปครับ พอได้สีแดงปุ๊บก็กดตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ลบมาเรื่อยๆนะครับ ในกรณีที่ถ้ามันขึ้นมาทางนั้น นอกจากรอบน้ำยังไม่ถึงลองมาปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ ลบให้เป็นศูนย์เนาะ เผื่อการกดชงของเรามาจะถึงก่อน รอบ maintenance อย่างเช่นเราตั้งไว้ กี่ปีนะครับ แต่ว่ารอบปียังไม่ถึงแต่ว่ารอบการกดมาถึงก่อนนะครับ ก็ลองมาเคลียร์ตรงนี้ดูก็ได้นะครับ ลบไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็น้ำร้อนนะฮะ โอเค ลบเสร็จแล้ว กดอันนี้ครับ ทีหนึ่งแล้วก็จะเป็นศูนย์หมดแล้วนะครับ แต่ว่ามันจากนั้นยังเคลียร์ไม่ได้นะฮะ นี่นะครับ หน้าแรกก็จะเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ นับใหม่หมดเลยนะครับ โอเค สำหรับตรงนี้ ที่เรากดนะครับ แต่ละกรุ๊ปแต่ละปุ่มที่มันนับอยู่ก็สามารถเคลียร์ได้นะครับ กดตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี่ฮะมันจะกระพริบแล้วก็เป็นศูนย์นะครับ โอเค แต่ถ้าเป็นทั้งผลทั้งหมดเนี่ยเราไม่สามารถลบได้นะครับ เนี่ยที่เรากดแต่แรกใช้มันจะลบไม่ได้นะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่เจอปัญหาไม่ทันนั้นหรือว่าอยากจะเคลียร์เคาน์เตอร์การกดนะครับ นี่ครับก็เป็นพวกโชว์ alarm อะไรพวกนี้ก็สามารถเช็คได้นะว่าเครื่องโชว์ error history อะไรบ้างนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ cleaning นะ ตั้งเวลาการ cleaning อันนี้เราจะไม่ตั้งเวลานะ เป็น off ไว้นะครับ เราสามารถล้างได้จากตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ โอเค ก็ที่เมนูต่อไป จะเป็น technician setting นะครับ กดเข้ามาก็จะเป็นการตั้งเวลาและวันที่นะครับ นี่นะ หมุนเข้ามานะครับ กดตกลงนะฮะ นี่นะครับ 2022 เดือนปีตั้งได้นะครับ อันนี้วันนะครับ วันที่ 8 วันจันทร์นะครับ เวลานะ หมุนตั้งได้นะครับ เท่าไหร่ ชั่วโมงนาทีนะครับ ได้หมดเลย กลับไปที่เมนูครับ แล้วก็ information นะ เหมือนตัวเฟิร์มแวร์ของตัวเครื่องนะครับ ว่าเฟิร์มแวร์เท่าไหร่ อันนี้ก็ใช้ USB นะครับ อันนี้ก็คือเป็นในทันนั้นที่ผมบอก อันนี้เขาตั้งไว้ 100,000 นะครับ แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้cycle ก็คือกดการใช้งานถึง 100,000 ครั้ง หรือว่าจะเป็นวันที่เราตั้งว่า 1 December 2024 นะถือว่าอะไรจะถึงก่อนระหว่าง 2024 หรือว่ารอบที่เรากดนะครับ ก็สามารถเคลียร์ได้นะ แต่ถ้าเกิดรอบกดยังไม่ถึงแต่ว่าปีมันถึงแล้วเราก็มาเคลียร์เพิ่มปีนะครับ อย่างเดียวก็ได้เพื่อเคลียร์ maintenance นะครับ แล้วก็ปิดเปิดเครื่องใหม่นะลองดูนะครับ โอเค อันนี้ก็ set password นะ อันนี้จะเป็น P-Blue นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมการพรมน้ำนะ สมมติว่าเรากดใช่ไหมครับ ปกติมันจะไหลทีเดียวเนาะ แต่ถ้าเกิดเราเปิดปุ๊บ มันสามารถตั้งได้นะครับ นี่เขาก็จะถามว่าช่วงที่น้ำไหลนะครับ เอากี่วินะฮะ แล้วก็ช่วงที่น้ำ stop เอาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ตั้งได้นะครับยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันเนาะ ไหล 2.2 นะครับ พาไปดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ นี่ไหล 2 วินะครับ ก็หยุด 2 วินะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะแต่เวลาที่หน้าจอสังเกตนะว่าที่หน้าจอมันจะนับรวมเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะนับตอนเฉพาะตอนน้ำไหลกับน้ำหยุดนะครับ เนี่ยตอนพักมันจะไม่นับนะครับ มันจะนับตอนไหลอย่างเดียวนะฮะ แต่นี่จะนับทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การตั้ง P-Blue เนาะ ก็อยู่ที่เราว่าจะตั้งไหล on เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ off เท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ผมจะไม่ใช้นะครับ ปรับเป็น off ไปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยลองเล่นดูนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับ จะเป็นปุ่มการล้างหัวชงนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอด้านข้างให้นะว่า พอเรากดปุ่มนี้มาแล้วให้เราหมุน volume ไปนะครับ แล้วก็ กด ที่ปุ่ม volume นะครับ มันจะเป็นการ cleaning นะครับ 5 ครั้งนะครับ แล้วก็ cleaning เสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่า rinse นะ ให้เรากดปุ่ม volume อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะ rinse 5 ครั้ง หลังจากนั้นก็จะเสร็จกระบวนการการล้างหัวชงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ในนี้ก็คือคลิป การใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับเครื่อง Victoria นะครับ ตัวนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับหรือว่าช่วงไหนที่มันเสียงไม่ชัด หรือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับ auto focus อาจช้านิดนึงนะ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ